สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดาบุญทศนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอหุ่นยนต์เดินตามเส้นอัตโนมัตินะคะ ซึ่งในหุ่นยนต์ของเรานะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีบอร์ด Arduino นะคะ ที่เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ มีตัวมอเตอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์ สอง ตัวข้างหน้านะคะ ซ้ายขวา <coughs> แล้วก็มี ตัวรางฐานนะคะ แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็มี ตัวโครงของหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็ล้อนะคะสองข้างนะคะ บวกกับมอเตอร์ของล้อค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกในการต่อ <coughs> หุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะทำการ ประกอบล้อนะคะ ทั้งสองข้างเข้ากับตัวมอเตอร์นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำสายไฟนะคะสองเส้นนะคะ ต่อเข้าระหว่างมอเตอร์ทั้งสองข้างสองข้างตัวนี้นะคะ เข้ากับมอเตอร์ที่เป็นแผงอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวา สองข้างอย่างนี้ เป็นการบัดกรีติดเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราต่อล้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาติด <coughs> ต่อ แผง Arduino นะคะ กับเซ็นเซอร์แล้วก็มอเตอร์เข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีการต่อเข้าด้วยกันทั้งข้างหน้าซ้ายขวานะคะ ซึ่งในตัวเซ็นเซอร์ของเรานะคะ ได้มีการใช้สายร่วมนะคะ กับ <coughs> ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เราก็จะมีการบัดกรีเข้าด้วยกันนะคะ เป็นสามเส้นนะคะ ก่อนที่จะเสียบลงไปนะคะ แล้วก็ นอกถ้าเกิดเราต่อเซ็นเซอร์ Arduino แล้วก็มอเตอร์นี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มการทดลองนะคะ ด้วยการที่ในการที่จะต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อช่วงรางฐานนะคะ ให้เข้ามากับมอเตอร์นะคะ ซึ่งต่อเข้าที่ช่อง ห้าโวลต์นะคะ ในการใช้นะคะ แล้วก็ ส่วนสายสีดำนะคะ ก็จะต่อเป็น สวิตช์นะคะ ติดกับสวิตช์ซึ่งในช่องในการต่อสวิตช์กับมอเตอร์เนี่ย เราก็ได้ใช้ร่วมกับ ในการติดสวิตช์ กับมอเตอร์ที่เป็นสายสีดำด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการลงโค้ดนะคะในบอร์ด Arduino นะคะ ในคอมพิวเตอร์นะคะ พอเราลงโค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มทำการทดสอบนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์เริ่มการทดสอบ แล้วก็ให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นสีดำได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ